ถ้าเราพูดถึงคำว่าพอลิเมอร์ หลายๆคนก็อาจจะนึกและก็สงสัยว่าพอลิเมอร์ที่เราพูดอยู่ ต้องเป็นอะไรที่มันไกลตัวมากๆ แต่เราอยากจะบอกว่าพอลิเมอร์ที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ย เข้ามามีส่วนในการดำเนินชีวิตปัจจุบันของเรามาก แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้ โดยหัวข้อที่เราจะนำมาพูดในวันนี้ก็คือพอลิเมอร์คืออะไร ต้องเท้าความก่อนว่าพอลิเมอร์เนี่ย เกิดจากคำสองคำที่นำมาต่อกัน คือคำว่า poly และคำว่า mer โดยคำว่า poly ในภาษาทางเคมีจะแปลว่าหลาย เยอะ หลากหลาย และคำว่า mer จะแปลว่าส่วนหนึ่ง หรือส่วนย่อย เมื่อนำมาต่อกันก็จะมีความหมายว่าส่วนย่อยๆ ที่นำมาต่อกันหลายๆ ส่วนนั่นเอง แล้วพอลิเมอร์คืออะไรล่ะ พอลิเมอร์คือสารเคมีที่ประกอบด้วยโมเลกุลขนาดใหญ่ ที่เกิดจากการเชื่อมต่อของหน่วยย่อยหลายๆ หน่วย ที่เรียกว่าโมโนเมอร์ ซึ่งมักจะเชื่อมโยงกันด้วยพันธะเคมีที่แข็งแรง เมื่อโมโนเมอร์หลายตัวมารวมกัน ก็จะทำให้เกิดพอลิเมอร์ที่มีคุณสมบัติพิเศษ เช่น ความยืดหยุ่น ความแข็งแรง หรือความทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน พอลิเมอร์เนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆ เช่น พอลิเมอร์จากธรรมชาติ ได้มาจากเซลลูโลสในพืชและโปรตีนในสัตว์ พอลิเมอร์สังเคราะห์ เช่น พลาสติกและยางสังเคราะห์ พอลิเมอร์ประเภทยาง เป็นพอลิเมอร์ที่มีคุณสมบัติยืดหยุ่นสูง สามารถยืดตัวได้มากเมื่อถูกแรงดึง และกลับคืนสู่รูปเดิมเมื่อลดแรงที่กระทำลง ยางสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักได้แก่ยางธรรมชาติ และยางสังเคราะห์ ยางธรรมชาติ ผลิตจากน้ำยางของต้นยางพารา มีความยืดหยุ่นสูง ทนต่อแรงฉีกขาดและการสึก ไวต่ออุณหภูมิสูง และสารเคมีบางชนิด เช่นน้ำมัน นิยมใช้ในงานอุตสาหกรรมยางล้อ ถุงมือยาง และสายพาน สอง ยางสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์ พัฒนาขึ้นเพื่อปรับปรุงคุณสมบัติบางประการของยางธรรมชาติ และตอบสนองความต้องการที่หลากหลายได้มากขึ้น ได้แก่ ยางสไตรีน บิวทาไดอีน มีคุณสมบัติใกล้เคียงยางธรรมชาติ แต่ทนต่อการสึกและเสถียรต่ออุณหภูมิมากกว่า ใช้ทำยางรถยนต์ พื้นรองเท้าและฉนวนไฟฟ้า ยางบิวทาไดอีน มีความยืดหยุ่นสูง ทนต่อแรงกระแทกและการสึก ใช้ผลิตยางล้อและพื้นรองเท้า ยางนีโอพรีน ทนต่อน้ำมัน ความร้อนและโอโซนได้ดี ใช้ทำซีลยาง ท่อยาง และเสื้อดำน้ำ ยางไนไตร ทนต่อน้ำมันและสารเคมีได้ดี ใช้ทำถุงมือกันสารเคมีปะเก็นและท่อยาง ยางซิลิโคน ทนต่ออุณหภูมิสูงและต่ำได้ดีมาก มีความยืดหยุ่นสูง ใช้ในงานอุตสาหกรรมการแพทย์ เครื่องใช้ในครัวและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ พอลิเมอร์ประเภทพลาสติก พลาสติกมีสมบัติที่เป็นประโยชน์หลายประการ เช่นมีน้ำหนักเบา มีความเหนียว แข็งแรง ทนทาน ไม่ทำปฏิกิริยากับอากาศ กรด เบส และสารเคมี เป็นชนวนความร้อนและชนวนไฟฟ้าที่ดี อีกทั้งส่วนมากมักอ่อนตัวและหลอมเหลวได้เมื่อรับความร้อน จึงนำไปขึ้นรูปทรงต่างๆได้ง่าย ประเภทของพลาสติกแบ่งออกเป็นสองชนิดหลักๆ หนึ่ง เทอร์โมพลาสติก คุณสมบัติของเทอร์โมพลาสติกเมื่อได้รับความร้อนจะอ่อนตัวและเมื่อเย็นลงจะแข็งตัวใหม่ สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้หลายครั้งโดยไม่ทำลายโครงสร้างของโมเลกุล มีโครงสร้างโมเลกุลแบบโซ่ตรงยาวและมีการเชื่อมโยงระหว่างโซ่พอลิเมอร์น้อย ตัวอย่าง โพลีเอทิลีน โพลีโพรพิลีน โพลีสไตรีน ประเภทที่สองคือเทอร์โมเซต คุณสมบัติคงรูปหลังผ่านความร้อนหรือแรงดันเพียงครั้งเดียว ไม่อ่อนตัวหรือเปลี่ยนรูปร่างได้อีกแม้จะให้ความร้อนซ้ำ หากอุณหภูมิสูงมากจะไหม้และกลายเป็นขี้เถ้าสีดำ มีโครงสร้างโมเลกุลแบบร่างแหที่แข็งแรงและยึดแน่น ตัวอย่างเช่นเมลามีน ถ้าให้พูดถึงผลิตภัณฑ์ที่มาจากพลาสติก หนีไม่พ้นขวดพลาสติก ขวดน้ำอัดลม ประเภทนี้จะสร้างมาจากพลาสติกโพลีเอทิลีน หรือ พี อี หรือโพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลต พี อี ที บรรจุภัณฑ์จากพลาสติก เช่น ถุงพลาสติก ฟิล์มห่ออาหาร ส่วนมากจะทำมาจากพลาสติกโพลีเอทิลีน พี อี หรือโพลีโพรพิลีน พี พี ท่อและท่อประปา ทำมาจาก พี วี ซี ซึ่งเป็นพลาสติกที่มีความทนทานต่อการกัดกร่อนมาก กล่องและอุปกรณ์พลาสติก เช่นกล่องเก็บของ ถาดอาหาร จานข้าว ทำมาจากโพลีโพรพิลีน พี พี หรือโพลีสไตรีน พี เอส อุปกรณ์ไฟฟ้า เช่นปลั๊กไฟ สายไฟ ปลอกสายไฟ ทำมาจากพลาสติกเทอร์โมพลาสติก เช่น พี วี ซี โพลีคาร์บอเนต พี ซี ของเล่นพลาสติก เช่นตัวต่อ เลโก้ ของเล่นเด็ก ทำมาจากโพลีโพรพิลีน พี พี โพลีเอทิลีน พี อี และโพลีสไตรีน ผลิตภัณฑ์จากโพลิเมอร์ประเภทยาง เช่นยางรถยนต์ ทำมาจากยางสังเคราะห์ เช่นสไตรีนบิวตาดีน เอส บี อาร์ รองเท้ายาง เช่นรองเท้าบูทยาง ทำมาจากยางธรรมชาติหรือยางสังเคราะห์ ท่อยางและสายยาง เช่นท่อน้ำ สายยางสวน ทำมาจากยางธรรมชาติหรือยางสังเคราะห์ แหวนยาง ซีลยาง ประเก็นยาง ทำมาจากยางสังเคราะห์ เช่น วี เอ็น อุปกรณ์กีฬา ลูกยาง ยางบาสเกตบอล ทำมาจากยางสังเคราะห์หรือยางธรรมชาติ ถุงมือยาง ถุงมือสำหรับการแพทย์ ถุงมือยางใช้ในบ้าน ทำมาจากยางธรรมชาติหรือยางสังเคราะห์ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้แสดงให้เห็นถึงการประยุกต์ใช้โพลิเมอร์ในรูปแบบที่หลากหลาย โดยที่พลาสติกจะถูกใช้ในผลิตภัณฑ์ที่เน้นการขึ้นรูป เพื่อให้เกิดความง่ายคงทนในรูปร่างที่ตั้งใจ ส่วนยางจะใช้ในผลิตภัณฑ์ที่ต้องการความยืดหยุ่นและความทนทานต่อการบิดหรือการยืด ถึงแม้พอลิเมอร์ประเภทพลาสติกและยางจะมีความสะดวกสบายมากเช่นไร แม้ว่าจะมีประโยชน์มากมายในชีวิตประจำวัน แต่ก็มีผลเสียบางประการที่เกี่ยวข้องกับการใช้และการจัดการพอลิเมอร์ประเภทเหล่านี้ หนึ่ง ผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม การย่อยสลายยาก พลาสติกส่วนใหญ่ไม่สามารถย่อยสลายง่ายได้ในธรรมชาติ ทำให้มันสะสมในพื้นที่ต่างๆ เช่นทะเล ดิน อาจจะใช้เวลาหลายร้อยปีในการย่อยสลาย